ครับ สวัสดีครับพี่น้องฮะ สวัสดีครับเด้อ สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
มื้อนี้เฮ็ดหยังกินมื้อนี้ มื้อนี้จะต้มปลาช่อน กินต้มปลาช่อนกับน้องติ๊กไหม เด้อ ถามพี่น้องว่าหนาวบ่ดิ
หนาวไหม
อยู่บ้านหนาวบ่จ้า
อยู่บ้านหนาวบ่จ้า
สวัสดีปีใหม่
สวัสดีปีใหม่
หยังมื้อนี้กินหยังนี่ บอก
ต้มปลา
ต้มปลาหยัง ปลาหยัง ติ๊กต๊อก ติ๊กต๊อก จ๊อกติ๊ก ปลาค่อ
ปลาค่อ
ภาษาไทยเรียกปลาช่อน ต้มปลาค่อครับวันนี้ครับ หลานสาว ต้มปลาค่อแซ่บครับพี่เนาะ จะไทยหาพี่น้องกัน
โอ้ย ขอใส่น้ำไม่ได้บ่
เอา ยัง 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 มา มา นี่ครับ ซื้อหยังล่ะ ซื้อหยัง
ฟอร์ด
ปอแฮง
ฟอร์ด ฟอร์ด
โอ้ย รอแฮงหลาย โอ้ย โอ้ย โอ้ย
ที่บอกว่าไว้แอนนะ บอกแอนแอน
หนาวบ่มื้อนี้ หนาวบ่ บอกเด้อ หนาวบ่ หนาวบ่
หนาวแฮง
หนาวแฮงบ่
หนาวแฮง หนาวแฮง
หนาว หนาวส่ำใด
หนาวส่ำรถ
<laughs> เวลาล้างหน้าไป
ล้างแล้ว
ติ๊ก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  ล้างไป
ล้างแล้ว
อ้าว มึงคือล้างแต่เช้า แต่ว่าตื่นแต่เช้าแต่วันนี้นะ มื้อคืนนี่หยัง มื้อคืนนี่หยัง
ยังนี่แม่ เดี๋ยวจะคิด
ไปหากินไป ติ๊กหน่อย เฮ้ย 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 ยังไม่ใช่กินมันรอลมไป มื้อนี้มาเฮ็ดกับข้าวกินครับ มื้อนี้ครับ น้องหลานสาวมาเล่นนำตัวเมื่อคืนครับ มากินเลี้ยงเมื่อคืนนี่ปีใหม่ แซ่บบ่บุญ แซ่บบ่
แซ่บ
ได้หยังกินแหน่เมื่อคืนนี่ หยังเอา หยังเอา ย่างหยังเอา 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 ย่างหมู
ย่างหมู
ย่างหมูก็ย่างแหน่ ย่างหมู ย่างหมูกัน ก็ย่างตีนไก่ แม่นบ่
แม่น
ย่างตีนไก่พร้อม ย่างหมูพร้อม แซ่บๆ ปีใหม่ครับ เลิกเที่ยงคืนมื้อนี้ครับเนาะ ตื่นแต่เช้าก็เลยมาถ่ายคลิปให้พี่น้องกัน มื้อนี้มากินต้มปลาค่อพี่น้อง ต้มปลาค่อกัน หาหยังเนี่ย <laughs> ได้ใกล้เปิดเทอมไป เปิดเทอมมื้อใด
บ่รู้
เอ้า บ่คือบ่ฮู้ว่ะ แซ่บๆ ครับ แซ่บๆ มื้อนี้ต้มปลาค่อ เดี๋ยวไปดูหลังเสร็จแล้วต้มปลาค่อมากินกันครับ ต้มถ่าหลานสาว หลานสาวมาจากอุดรแม่นปะ ผู้ใดหลานสาว ผู้ใด
เยมิน
เอ้ย มินกับผู้ใด
กับไอ้ดัง
ไอ้ดัง เรียนจบแล้วตีไป จบไป จบแล้ว
จบแล้ว
จบปีใหม่ เรียนพยาบาลครับ เรียนพยาบาลครับ เรียนกฎหมายนะ หลานสาวกับว่าที่หลานเขย <laughs> เห็นว่าติ๊กหน่อย ฮะ <laughs> บ่ใส่เสื้อกันหนาว บ่หนาววะ
ใส่
บ่ใส่เสื้อกันหนาว บ่หนาววะ
หนาว
หนาวเลยบ่ใส่ ครับ เอาไว้พ้อคลิปหน้าพี่น้องเนาะ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ สวัสดีจ้านะ สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
บ๊ายบาย สวัสดีปีใหม่เด้อ
สวัสดีปีใหม่
สวัสดีปีใหม่ปีใด 2600
2600
2500
2500
68
68
สวัสดีจ้า บ๊ายบาย
จ้า บ๊ายบาย
บ๊ายบายเด้อ จุ๊บบ๊ายบายเด้อ จุ๊บบ๊ายบายกัน สวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับ
สวัสดีปีใหม่ครับนะ
สวัสดีครับ สวัสดีปีใหม่ครับ
<laughs>
แล้วพ่ออยากถ่ายคลิปอีก
บ๊ายบาย สวัสดีครับ
พ่ออยากถ่ายคลิปอีก